นี่กูจะให้บวชนี่มันหนีกลับบ้านอีกแล้ว
อ้าว
คือหลวงปู่ไปขู่เขาไปเยอะ
อืม
อ้าวแล้วแล้วลุงกลับยังไงครับปู่แกขับรถเองครับ
ออกรถกลับเปล่า
ให้ก็ให้ให้สมภารก็เอารถไปส่งให้ไง
อืม
อ๋ออ๋อครับอืม
เขาบอกว่าห่วงหมาไม่มีใครเลี้ยงหมา
เอา
เพราะว่าลูกชายมันมาบอกว่าไม่มีใครเลี้ยงหมามาตามให้ไปเลี้ยงหมา
อ้าวเอาแล้วหาจุดอ่อน
เออตามไปให้ไปเลี้ยงหมาแล้วก็ตามให้ไปเฝ้าบ้าน
อืม
กูก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่มึงแล้วกัน มึงกูดึงมึงขึ้นมาจากนรกถ้ามึงจะลงจากนรกอีกมันก็เรื่องของมึงละ กรรมของสัตว์บางทีบางครั้งก็ใครก็ทำห้ามไม่ได้
อืมครับ
เป็นไปตามกรรม
ครับ
กรรมย่อมจำแนกสัตว์ที่ดีชั่วเลวหยาบ นี่แหละคืออำนาจแห่งอุปาทานขันธ์เนี่ย ตัณหาและอุปาทาน มีอำนาจร้ายเหลือ เหมือนกับสมัยก่อนกูเจอผัวเมียมันทะเลาะกัน พอเมาทีไรมันเตะกันทุกทีเตะกันตีกันเลือดเข้าเลือดออกปากแตกหูฉีกกัน ตอนเมานะแล้วก็ด่ากันพ่อล่อแม่กัน พอหายเมาแล้วมันก็อยู่กันเหมือนเดิม
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกวันจนเห็นแล้วเอือมละอาแล้วคนเขาก็ถามมันในตอนไม่เมาทำไมมึงไม่หนีออกมาจากมันวะเออถามผู้หญิง ก็ เขาเป็นคนดีทำมาหากินเลี้ยงหนูอ้าว <laughs> ได้
เอา
มึงเมาแล้วมึงทะเลาะกันตีกันนะมันไม่ดีเลย เอออันนั้นมันเมาไม่รู้หรอก จบ ก็มันก็อยู่กันอย่างนั้นแหละ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่า เวรกรรมคู่เวรคู่กรรม คน
อืม
คนปกติเขามีปัญญาเขามองว่านี่คือนรกนี่คือความทุกข์แต่ไอ้คนที่ไปอยู่ในขุมนรกมันมองไม่ออกหรอกว่านี่คือนรกมันนี่คือบ้านของมัน เหมือนกับหนอนขี้ที่มันอยู่ในหลุมขี้มันก็จะมองว่านี่คือบ้านของมัน เทวดามาชวนมันออกจากหลุมมันยังไม่ไปเลย
อืม
นี่คือนี่แหละคืออำนาจแห่งอุปาทานขันธ์อุปาทานในตัณหาความทะยานอยาก เป็นอำนาจแห่งมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เมื่อใดที่ไม่สั่งสมสัมมาทิฏฐิไว้ เห็นผิดเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองตกนรกหมกไหม เพราะมันจะพันธนาการไปถึงอุปาทาน รู้ทั้งรู้ว่าเนี่ยเย็นนี้ถ้าเมาผัวเมามาจะต้องโดนเตะมันก็ยังยอมอยู่กับมัน เพื่อให้เด็กๆเตะให้ให้ผัวเตะหรือยังไงผมไม่เข้าใจนะ แต่รู้ทั้งรู้ว่าคือนี่คืออุปาทาน นี่คือตัณหานี่คือมิจฉาทิฏฐิ นี่คือผลผลประกอบการของสามสิ่งนี้ แล้วมึงก็ทุกข์ถามว่ามึงทุกข์แล้วเป็นยังไง มันก็มองว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องทุกข์มันเป็นเรื่องที่ต้องทน